ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างเป็นเสื้อแขนถ่วงนะคะค่ะ เราก๊อปแม่แบบเสื้อที่เราเคยสร้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะทำตามได้เลยค่ะ ตรงจุดนี้เราจะตีเส้นกลางเลยค่ะ ตรงนี้คือจุดกลางนะคะ ตรงนี้คือชิ้นหน้า ตรงนี้คือชิ้นหลังค่ะ การทำเราจะตีนะคะ ลงจากจุดนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซนทั้งสองแถบเลยนะคะ ตีตรงเลยค่ะ แล้วเราก็จะแบ่งสัดส่วนค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามช่วง เราแบ่งเลยค่ะ เราตีค่ะ ตรงนี้คือเส้นแรกเส้นหนึ่ง นี่คือเส้นสอง นี่คือเส้นสามค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราแบ่งช่วงไว้แล้ว เราก็จะมาตัดแยกเลยค่ะ เราหากระดาษมาหนึ่งชิ้นนะคะ เราได้กระดาษมาแล้วค่ะ เราจะตีเส้นกลางเลยค่ะ แล้วเราตีตรงจุดหัวนะคะ ตรงหัวแขน เราจะแยกค่ะ เราจะแยกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสิบเซนนะคะ คือทั้งหมดสิบเซนก็ข้างละห้าค่ะ ข้างละห้า นี่ค่ะ เราตีได้เลยค่ะ ข้างละห้าเซน เราก็นำแขนเสื้อมาเลยค่ะ ที่เราตีไว้แล้วนะคะ แขนเสื้อ ตรงจุดนี้เลยค่ะ ที่ล่างเราแปะกับสกอตเทปไปก่อนได้เลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูค่ะ ชิ้นต่อไป เราก็แยกตรงจุดตรงจุดนี้ค่ะ ช่องบน ให้ได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณข้างละห้าเซน ทั้งหมดเป็นสิบเซนนะคะ ก็ได้ข้างละห้าเซน เราตัดไปเลยค่ะ ติดสกอตเทปค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะจะทำทำการตัดแยกเลยนะคะ ตรงนี้คือเราจะตัดแยกตามเส้นที่เราตีเส้นตรงนะคะ เราตัดเส้นกลางนะคะ ตัดเส้นกลางค่ะ ตรงจุดนี้เราตัดแยกเลยค่ะ ชิ้นชิ้นแรกนะคะ เราจะแยกตามส่วนเลยค่ะ ตรงนี้ ตัวนี้เราจะเป็นถ่วงไม่มีจีบนะคะ เราก็หากระดาษมาอีกหนึ่งชิ้นค่ะ เราจะมาแยกกันส่วนชิ้นล่าง เรานำกระดาษมาเลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ชิ้นล่างเราก็จะตัดแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นนี้เราจะแยกตรงจุดนี้เอาแค่สองเซนพอค่ะ แถบละสองเซน เราตัดแยกเลยค่ะสองเซน เราวัดนะคะ สองเซน แถบนี้ก็สองเซนเหมือนกันค่ะ เราติดเลยค่ะสองเซนตรงจุดนี้ สองเซน พอเราได้ชิ้นต่อไปเราก็จะตัดเลยค่ะ ตัดแยกตรงจุดนี้ จุดนี้ก็อีกแถบหนึ่งนะคะ เราตัดเลยค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งเส้นนะคะ ที่เราจะตัด แถบนี้เหมือนกันเลยค่ะ เราแยกเลยนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ ให้ได้สองเซน แถบนี้ก็สองเซนเหมือนกันค่ะ ชิ้นบนค่ะสองเซน ชิ้นแรกอะค่ะ เราติดสกอตเทปได้เลยค่ะ ค่ะ เราได้แล้วนะคะ คือตรงจุดนี้คือจุดกลางนะคะ เราตีตรงเลยค่ะ ช่วงหัวแขนเราก็จะวาดตามปกติเลยนะคะ เราจะไม่วาดโด่งขึ้น เราวาดตามหัวแขนนี้ได้เลยค่ะ เราติดสกอตเทปต่อนะคะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราก็จะแต่งหัวแขนให้สวยอีกครั้งนึงค่ะ พอเราทำนะคะ คือตรงจุดนี้ ความโด่งค่ะ ตรงจุดนี้ นี่หัวแขน เราตัดหัวแขนได้เลยค่ะ เราแต่งตรงจุดนี้ก่อน ค่ะ พอเราได้แล้วเราตัดเลยนะคะ ค่ะที่เราตัดได้แล้วนะคะเราขอติดสกอตเทปให้เรียบร้อยอีกหน่อยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะจับนะคะจับทุกตรงจุดนี้ค่ะเราจะจับถ่วงจับถ่วงมาทีละชั้นทีละชั้นนะคะการทำ นี่ค่ะคือนี่คือ แขนถ่วงที่เราทำสำเร็จแล้วค่ะนี่ค่ะนี่คือตรงนี้คือชิ้นหน้า ตรงนี้คือชิ้นหลังค่ะนี่คือตามแบบแพทเทิร์นที่เราทำนะคะคือแขนถ่วงแขนสั้นค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ